สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย eBay นะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้เราไม่มีคลาสนะฮะช่วงกลางวันนะฮะว่างทั้งวัน ก็นั่นแหละ เรายังไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไรนะครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ เรามีหลักสูตร เรามีโปรโมชั่นราคาต่างๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดสนใจเรียนกับเราแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ เน้นหนักนะฮะของเรานี่มีเครื่องมือช่วยนะครับ ให้เพื่อนๆเจอสินค้าขายดีวันๆที่ผมมาทำคลิปได้ก็จากเครื่องมือของผมนี่แหละครับ มันจะมีของใหม่ๆที่มันขายได้ ให้เห็นเรื่อยๆนะครับ บวกกับเทคนิคของเราเพื่อนๆจะเจอสินค้าที่ขายดีนะฮะแล้วก็ ขายของนะครับ เรามีกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่ม รับข่าวสารนะครับ คลิปต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อัปเดตใหม่ๆ ก็เชิญเพื่อนๆเข้ากลุ่มมาได้นะครับ อ่ะ เริ่มเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะถามว่ากระโปรงอย่างเงี้ยแถวประตูน้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ขายกันฝืดเคืองมากนะครับ ดีไซน์คล้ายๆแบบนี้ขายกันเท่าไหร่ครับเมืองไทย แต่ชิ้นนี้นะครับ พี่จีนมาขายนะฮะ พี่จีนขายบน eBay ถึงเกือบเกือบ1,000 บาท 1,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งขายไป 2 ตัว แต่นั่นแหละนะฮะโอ้ไม่ใช่เกือบๆในตามอัตราแลกเปลี่ยนใน eBay ก็พันบาทเลยนะครับ นี่คือขนาดจีนขายนะ ปกติเราจะรู้ว่าจีนขายถูกใช่ไหม แล้วผมว่ายังไงถ้าอยู่เมืองไทยนะตัวนี้ขาย1,000 บาทนะฮะหักค่าส่งไปกำไรยังได้เป็นร้อยครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆร้านแฟชั่นอย่างเงี้ย จับซื้อมือเปล่าไม่ต้องลงทุนเลยหาแบบสวยๆในโพสต์ไปเลยครับบน eBay 30-40 เหรียญครับ ขายฝรั่งกำไรดีครับ วันก่อนผมดูคลิปคนไทยนะฮะ ก็ไม่ใช่ จริงๆเขาก็ดังอยู่เลยนะฮะ เป็นน้องสาวของก๊อปไม้อะครับ ลองไปติดตามช่องเธอดูนะฮะ มีหลายคลิปเลยแล้วตอนนี้ติดอยู่เมืองนอกครับ กลับเมืองไทยไม่ได้ตอนแรกว่ากะจะไปแบบไปเที่ยวบ้านแฟนอะไรเงี้ยครับ กลับไม่ได้ตอนนี้ก็คือล่าสุดทำขนมปังขายอะไรเงี้ยแต่ว่าเธอก็พูดว่าเสื้อผ้าเมืองนอกนะซื้อทีนึงนะรัฐที่เธออยู่เนี่ย ขำๆก็30 เหรียญก็คือ900แล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าครองชีพเสื้อผ้าอะไรเมืองนอกแพง เพราะฉะนั้นราคานี้เป็นราคาปกติของฝรั่งครับ แต่ถ้าเราขายบน eBay ดีกว่าขายเมืองไทยเยอะ เนี่ยวันหนึ่งขายได้ 3-4 ตัวนะ ถ้าคุณทำตลาดไปเรื่อยๆนะขำๆวันละ 3-4 ตัวในวันหนึ่งเนี่ย เกินค่าแรงขั้นต่ำแล้วครับ นะ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการมีรายได้บน eBay ครับ รายได้ดีๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ให้ดูตัวอย่างเพื่อนๆของเราเลยนะครับ นี่อย่างพี่สอนเนี่ย แต่พี่สอนนี่แกไม่ได้ขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ แต่ก็อยู่ภูเก็ต เรารู้กันอยู่นะครับ คนที่อยู่ภูเก็ตค่าครองชีพเป็นยังไง แต่นี่ครับ แกลงขาย eBay ทุกวันวันละ 3 ชิ้น 2 เดือนแกขายได้ 200,000 ครับ นี่คือลงแบบสินค้าใหม่เลยนะ ของเก่าแกมีนะ แต่แกลบทิ้งหมดเลยครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาแกขายบน eBay ได้ 200,000 บาท ขายของฝรั่งไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าคุณตั้งใจและไปถูกทางนะครับ สำหรับเฉลยพูดเพี้ยนเฉลยสินค้าตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการเฉลยก็แจ้งมาได้เลยนะครับสำหรับสมาชิกของ oatonline นะครับ ที่โค้ด K0110 นะครับ 2020 F2 นะครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของ ติดอะไรถามได้ตลอดดูแลตลอดชีพนะฮะ โปรโมชั่นนะครับ จริงๆราคาเดียวนะฮะ แต่ที่ต่างคือเราใช้เครื่องมือที่นี่เครื่องมือมีต้นทุนครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราพยายามจะเสนอให้คุณคุ้มที่สุดกับการแชร์เครื่องมือกับเรานะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ได้เลยไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ @oatonline นะครับ เบอร์ติดต่อ 0815511616 ครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ เพื่อนๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่ง และคุณก็ยังได้รู้คลิปใหม่ๆ หรือจะเข้ากลุ่มมาในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ อ่ะ วันนี้เช้านี้มาดูนะฮะ เมื่อวานมีเพื่อนๆติดตามเราหลายคนเลยนะครับ ประมาณ 6 ท่าน คนใหม่ก็ขอบคุณนะฮะ แล้วก็เช้าวันนี้ฮะ 14,431 เพิ่มอีก 1 ท่าน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามา และขอบคุณเพื่อนเก่าๆที่ยังอยู่กับเราเสมอมาและเสมอไปด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ